ถ้าหมายเลขใดว่าง
สวัสดีครับ
ใครว่าง
ผมทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมืองนะครับ
เราจะจัดผู้บังคับกองร้อยเข้าทันทีเป็นผู้แทน
วันนี้ได้มาร่วม
นะครับเป็นผู้แทน
ในพิธีวันสถาปนาทหารพรานค่ายปักธงชัยนะครับ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการจัด พิธีสถาปนาทหารพรานค่ายปักธงชัยนั้นมีการจัดทุกปีนะครับมีการจัดทุกปี
ขอเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะครับหัวหน้าส่วนราชการที่มีรายชื่อวางพวงมาลาเข้าประจำจุดเลยนะครับ
และผมเองก็มาได้ร่วมพิธีในเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะฮะ
เข้าประจำจุดเลยครับ
ตั้งแต่ผมลาออกจากราชการทหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เมื่อสองเดือนกว่าๆหรือสองเดือนที่แล้วผมก็ได้มา ถ่ายทำคลิปวิดีโอที่ค่ายปักธงชัยตอนนั้นยังไม่มียังไม่ถึงเวลาจัดพิธี รำลึกของทหารพรานนะครับแต่วันนี้มีการจัด วันรำลึกของทหารพรานคือวันวันสถาปนาของทหารพรานของค่ายปักธงชัยนะครับวันนี้ผมได้มาร่วมพิธีรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างสูงนะฮะที่ได้กลับมาเยือนบ้านตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็มาเห็นทหารหารผู้กล้านะครับผู้พลีชีพเพื่อชาติพลีชีพเพื่ออธิปไตยปกป้องพี่น้องชาวไทยปกป้องซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับนี่คือนักรบตัวจริงครับนักรบชุดดำผู้ยอมพลีชีพเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับนี่ครับเป็นเป็นนักรบที่ปิดทองหลังพระมาตลอดนะครับ ผมก็ภาคภูมิใจมากที่ได้มาเจอพี่ๆน้อง นะ ของค่ายปักธงชัยนะ เป็นที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ก็ได้มา ถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อลง YouTube ให้ประชาชนคนไทยแล้วก็ให้ชาวโลกได้รับรู้ว่าวันนี้คือวันสถาปนา ทหารพรานค่ายปักธงชัยของวันที่ สิบแปด กรกฎาคมครับนะฮะ
ครับก็ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะครับผู้บังคับหน่วยที่มีรายชื่อวางพวงมาลาเข้าประจำจุดเลยนะครับ
นะ ตอนนี้กำลัง
เพราะตอนนี้ท่านประธานจะเดินสวนสัตว์มาแล้วเราจะได้วางให้เสร็จก่อนที่ท่านประธานจะเดินทางมาถึงครับ
รวมพลกันอยู่ฮะกำลังจัดแถวรวมพลกันอยู่นะครับ จัดแถวรวมพลกันอยู่ นะครับ
เมื่อท่านประธานเดินทางมาถึงเราจะได้ดำเนินการต่อเลย นะครับเวลานั้นก็จะไม่ให้ท่านไปยืนรอนาน ภารกิจของท่านก็ได้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ขอให้ท่านแจ้งด้วยนะครับจะได้ดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ
ซึ่งขณะนี้กำลังรวมพลกันอยู่ครับจะเป็นชมรมนักรบค่ายดำ ค่ายปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่คือนะนครราชสีมา ครับมีแต่คนรูปหล่อนั่นเลยนะครับมีผมขี้เดียอยู่คนเดียวนะครับนะฮะดังนั้นก็โอ้โห รู้อยู่แล้วทหาร
ขอเชิญเลยนะครับขอเชิญครับ
ค่ายปักธงชัยนั้นเป็นทหารที่เสียสละเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ผู้ที่มาร่วมพิธีขอเชิญด้านล่างครับ
ไม่มีที่ที่ไหนทหารพรานค่ายปักธงชัยรบไม่ได้รบไม่ไหวรบไม่ทันนะครับ
บริเวณด้านล่าง นะครับผู้ร่วมพิธี
ไปทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลาง
นะครับ สำหรับหัวหน้ากลุ่มนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับไว้บอกกล่าวท่านว่าท่านอยู่หมายเลขอะไร
นะฮะ ไปหมด
นะครับท่านอยู่หมายเลขอะไรอยู่ตรงไหน
ชมรม ทหารพรานชคสามค่ายปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ
นะครับ จะมีขอสาม นะครับก็จะมีทางทหารพรานแล้วก็ผู้กองบุญร่วมนะครับไปคอยแนะนำหมายเลขของท่าน นะครับ ตามจุด
ตอนนี้คือ
ตามที่เราได้กำหนดไว้
ชม
สวัสดีเพื่อน
นะครับ
ดีครับ ชมรมทหารพรานอีสานใต้จังหวัด
ตรงไหน
ครับ
บุรีรัมย์นะครับ
หมายเลขอะไรที่ว่างอยู่ก็ขอให้แจ้งด้วยนะครับเราจะได้จัดผู้แทน
ผม ผมอาสาอดีตทหารพรานชาวเกิดมงคล
นะครับจัดผู้แทนในการวางพวงมาลา
ประธานเป็ด ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัย
ให้ถูกต้องนะครับ
ครับผม
ซึ่งเราก็ได้มอบหมายกับผู้กองร้อยทหารพราน
วันนี้เป็นวันที่เรามาพบปะสังสรรค์กันเมื่อคืนนี้
นะครับไว้คอย standby ทั้งหมดประมาณสิบกว่าคน
ก็ลุล่วงไปด้วยดีแต่วันนี้เรามาทำบุญ
ครับ
อุทิศบุญกุศลให้กับ
นะครับที่เดินทางมาร่วม
เรานักรบผู้เสียสละที่ฐานอนุสาวรีย์วีรชนจ่าดำ
ตรงนี้นะครับ หรือว่าหน่วยงานนะครับมีผู้แทนมา
วันนี้พวกเรา ได้ว่างเว้นไปเป็นเวลาสองสามปีแล้ว
นะครับก็ขอให้เข้าประจำจุดเลย
อ่าเพราะว่าติดไอ้โรคโควิด
นะครับ หน่วยงานที่มีผู้แทนมาก็ขอให้เข้าประจำจุดเลยนะครับ
มาปีนี้พวกเราได้มากัน ครบหน้าครบตากันบางคนก็เสียชีวิตไปแล้วก็มีไม่เป็นไรปีหน้าเราก็มาเจอกันใหม่ ก็ขอให้พวกเรามา อดีตทหารพราน กองทัพ ทหารพรานจคหนึ่งสามทหารพรานจู่โจมมาพบกันปีละครั้ง ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ วันนี้ผมรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมพิธี ในวันสถาปนาของทหารพรานค่ายปักธงชัยนะครับครับนะฮะ ครับ ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นะครับคือทหารพรานหญิงเราน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ หน้าตากระจุมกระจิ๋มเลยนะครับน่ารักมากเลยนะครับ ขออนุญาตครับท่าน นี่คือนี่ นี่คือเจ้านายผมครับท่านมียศถึงพลโทเลยนะครับอ่าอ่า
ท่านโกเอ้ยท่าน
ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออนี่ เอฟ ซี นี่
กำลังพลที่ถือพวงมาลาก็พร้อมนะครับพร้อมเลยเข้าประจำจุดเลย กองเกียรติยศเรียบร้อยเหลือผู้ที่วางพวงมาลา นะครับหมายเลขใดที่ว่างก็ขอให้แจ้งด้วยนะครับ หมายเลขใดที่ว่างนะครับก็ขอให้แจ้งด้วย กำลังพลที่วางพวงมาลาประจำจุดเลยครับตอนนี้ไม่มีคนเดินผ่านแล้วประจำจุดของท่านเลยเพื่อความเรียบร้อย นะครับเจ้าที่วางพวงมาลา ผมจะไล่ตั้งแต่หมายเลขลำดับสุดท้ายนะครับ ลำดับสุดท้ายไปจนถึงลำดับที่สอง
ขณะนี้กำลังจะเริ่มวางพวงมาลานะครับวางพวงมาลากับอนุสาวรีย์จ่าดำนะครับ กำลังเริ่ม
พร้อมกันครับเราจะทำการซักซ้อมให้ดูหนึ่งพวงนะครับซักซ้อมให้ดู แต่สำหรับการวางนั้นจะวางครั้งละสองท่านนะครับ
ซูไมนะครับ เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลานะครับ
สำหรับการวางนะครับจะวางให้ดูก่อนจะมีจุดยืนรอ ขณะที่ผู้เชิญพวงมาลาวางไปแขวนที่ ที่ขาตั้งนะครับ ท่านก็จะยืนรอตามจุดสีน้ำเงินนะครับด้านล่างบันได ขั้นที่สามนี่ด้านล่าง หลังจากที่ผู้เชิญพวงมาลาลงมาแล้วท่านก็ขึ้นไปเลยนะครับขึ้นไป วาง เอาซักซ้อมก่อน รวมซักซ้อมพวงเดียวพอที่เหลือก็ให้ท่านได้ดู นะครับ เพื่อความพอเพียงเนาะซักซ้อมแล้ว เอาพวงเดียวก่อนนะครับพวงเดียว เจ้าที่ถือพวงมาลาพร้อมนะ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วการวางพวงมาลาลำดับแรก นะครับ สมมุตินะครับสมมุติ นายก สมาคม ทหารพรานศึกพิการแห่งประเทศไทยเรียนเชิญครับ ดูนะครับมาแล้วครับ ผู้กองร่วมเป็นตุ๊กตายืนให้หน่อย ตรงนี้ ยืนรอตรงที่จุดสีน้ำจุดสีน้ำเงิน เดินตามไปยืนรอที่จุดสีน้ำเงินนะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ เดินรอก่อนนะครับจุดสีน้ำเงินยืนรอด้านล่างนะด้านล่างจุดสีน้ำเงินนะ เออเป็นจุดสีน้ำเงินอยู่จะมีทั้งสองฝั่งนะครับ ท่านขึ้นไปนะครับทีนี้วางพวงมาลา นะครับ ครับ วางเสร็จท่านทำความเคารพเสร็จ นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เก็บพวงมาลาก็จะเก็บไปแขวนตามที่ก็ได้ซักซ้อมไว้นะครับ จากนั้นผมก็จะเชิญคู่ต่อไป นะครับการขึ้นไปขึ้นทั้งสองข้างนะครับนั่นคือการปฏิบัติ นะครับก็ขอแจ้ง ท่านผู้บังคับบัญชานะครับส่วนราชการ ที่ให้เกียรติมาร่วมวางพวงมาลาในวันนี้ได้รับทราบครับ เจ้าที่พร้อมนะครับ
ขณะนี้กำลัง มีการวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์ วีรชนจ่าดำนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่จากฝ่ายต่างๆมาร่วมงานอย่างคับคั่งนะครับอย่างคับคั่งปีนี้เพราะว่า
ตากล้องระวังระวังน้ำด้วยตากล้อง
ได้งดไปปีสองปีเนื่องจากโควิดอาละวาดนะครับ
ตากล้องระวังกระบี่นะ
ก็เลยงดการจัดงานแต่เมื่อโควิดส่างซาแล้วก็ได้มีพิธีวางพวงมาลาเพื่อสดุดีวีรกรรมของทหารพรานค่ายปักธงชัยนะครับ
ผู้กองบอกพร้อมแล้วบอกเลยนะครับ ดูสำรวจดูด้วยนะครับว่าหมายเลขใดที่ยังไม่มาแล้วก็จัดคนเสริมเลยนะครับ การปฏิบัติจะได้ไหลลื่นนะครับจะได้ไหลลื่นไป พร้อมยังครับ ด้านหลังยังไม่เสร็จนะจัดแถวยังไม่เสร็จจะมีคนขึ้นมาบริเวณด้านบนแล้วก็ร่วมพิธีอยู่ ต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับ พร้อมแล้วบอกด้วยนะครับ บัดนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วดำเนินตามขั้นตอนการวางพวงมาลานะครับ
กองทหารเกียรติยศ แสดงความเคารพ อนุสาวรีย์วีรชน อาสาสมัครทหารพรานค่ายปักธงชัยตรงหน้า ตรง วันทยาวุฒิ ยกอก อึบ เรียบ อาวุธ
ลำดับต่อไปเป็นการวางพวงมาลา การวางพวงมาลาจะวางครั้งละสองท่าน ตามลำดับดังต่อไปนี้ เรียนเชิญนายวิทยวัฒน์แวแสงประธานชมรมลูกเสือสัมพันธ์ เรียนเชิญนายกสมาคมทหารพรานศึกพิการแห่งประเทศไทยเรียนเชิญครับ
ครับเริ่มวางแล้วครับ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญนายอู่ทองบุตรวงศ์ประธานชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยจังหวัดอุบลราชธานีและนายไพโรจน์อนุประธานชมรมทหารพรานเทวาพิทักษ์เรียนเชิญครับ
เดี๋ยวลองไม่ทับมา พี่ร่วมรับเลยนะ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญนายชัยธีรการประธานอาสาช่วยรบทหารพรานกองทัพบกรุ่นที่สองและนายวัฒนาเชียงแสนประธานชมรมนักรบดำค่ายปักธงชัยจังหวัดนครศรีมาเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญนายอิสระพงษ์ยงปัญญารองประธานชมรมทหารพรานอีสานใต้จังหวัดบุรีรัมย์นายสุพจน์เขียวชอุ่ม ประธานชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครเรียนเชิญครับ เรียนเชิญนายนนท์นาวินประธานชมรมทหารพรานชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยจังหวัดสุพรรณบุรีและนายชาวเกิดมงคล ประธานชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเรียนเชิญครับ เรียนเชิญพันเอกสุวิทย์รัตนชัยอดีตผู้บังคับกองร้อยทหารพรานจู่โจมเก้าห้าห้า และพันเอกสอนเทพหอมเศรษฐี ผู้บังคับการศูนย์ฝึกภาคสนามท่าจามเรียนเชิญครับ เรียนเชิญนางยาสินีสยุมภูรุจินันท์ รองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตนครราชสีมาและพันตำรวจเอกชนัท กวีขาวฉลาดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปักธงชัยเรียนเชิญครับ เรียนเชิญนายกิติศักดิ์แสงอรุณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูหลวง และร้อยโทอนุชาตั้งพานิชนายอำเภอปักธงชัยเรียนเชิญครับ
มานี่จับมือหน่อย ลง YouTube นะ สิบโรดนะเออ
ครับผมผู้การสนิโรธ
เออนะจำกันได้อยู่
ครับผม ครับผม
เอออัศวินอัศวิน
ครับผมขอบคุณมากครับอัศวินเก้าหนึ่งหนึ่ง
อ่าผมเก้าห้าสามเจดีชัยเจดีมวย
เก้าห้าสามอ๋อ โอเคโอเคครับ
พอรุ่นหลังก็เป็นเพชรฆาตดำ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม